ท่านใดเบื่องานประจำ อยากเป็นเจ้านายตัวเอง ต้องการอาชีพเสริม หรือสร้างธุรกิจส่วนตัว วันนี้บริษัท Natnara มีข้อแนะนำดีๆมานำเสนอค่ะ NATNARA FRANCHISOR ขอเสนอธุรกิจ Natnara Drink ที่เป็นธุรกิจชานมไข่มุก และมีเนื้อหมวดอื่นอีกมากมาย ตอบโจทย์ผู้บริโภค เนื่องจากชานมไข่มุกเป็นที่นิยมมากในหมู่วัยรุ่น เพราะฉะนั้นการซื้อแฟรนไชส์นี้ไป ก็เหมือนเป็นการลงทุนที่ตรงเป้าหมาย แถมชานมไข่มุกก็ยังเป็นเมนูที่ทานง่าย ไม่ต้องมีที่นั่งดื่ม สามารถเดินไปด้วยดื่มไปด้วยได้ แต่ถ้าหากท่านกังวลว่า ลงทุนนี้จะคุ้มค่าหรือเปล่า เพราะยุคเศรษฐกิจโควิด การลงทุนถือเป็นความเสี่ยง หมดกังวลไปได้เลยค่ะ หากท่านซื้อแฟรนไชส์เราไป เรามีทุกอย่างให้อย่างครบครัน ทั้งหน้าร้าน วัตถุดิบ หรือการหาที่ตั้งทำเล แน่นอนว่าเราสามารถช่วยเหลือและแนะนำแนวทางให้ท่านอย่างหมดเปลือกเลยค่ะ คุ้มค่าคุ้มราคา แถมได้กำไรกลับคืนมาอีกด้วย หากสนใจอยากเป็นเจ้าของธุรกิจ Natnara Drink ได้ง่ายๆแบบนี้ สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ LINE ไอ ดี nat dot nsk หรือโทร ศูนย์หกสอง แปดห้าเก้า ห้าสองสี่หนึ่ง NATNARA FRANCHISOR ยินดีให้บริการค่ะ